สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ มาดู เช้านี้อารมณ์ดีนะคะ เช้านี้อารมณ์ดี เล่นคนเดียว ดูนะคะ เขาจะทำอะไรต่อ ที่รองรับก็คือต้นไม้นะคะนี่ ทุกเช้านะคะ พ่อจะเอามาไว้ตรงนี้นะคะ ต้องได้สีต้นไม้ถู ขัดขี้ไคลไปในตัว ที่รองรับก็คือต้นไม้นะคะสำหรับงาของเลิศ จะซ้อมทุกวัน ซ้อมกับต้นไม้ โอ้ยลักกี้ออกมาก่อนลูก ดูนะคะ แต่งอได้แต่เวลาเดินไม่ยอมงอ มันก็น่าแปลก ชีวิตประจำวันเขาก็คือเล่นโซ่นะคะนี่ วิธีการเล่นใหม่นะคะนี่ นั่งเล่นนั่งเล่น นี่ ชูงวงไม่รู้ชูอะไร หนึ่งสองปุ๊บ ว่าแล้วว่าแล้ว หยุดหยุดหยุดพุ่นพุ่น พุ่น โกรธให้แม่ละเด้อค่ะนี่ บ่ให้กินกล้วยเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัดมือใส่ ยามนอนน่ะงอได้ ยามย่างล่ะขาบ่งอ เนี่ย ยืนฟังแม่บ่น หึหึ หลับจ้อย หลับอีหลีเลยค่ะนี่ นอนบ่อิ่มบ่มื้อเช้า เบิ่งแก้มน้อยเพิ่นป่องละเพิ่น นั่น นั่น อย่าเล่นโซ่ หยุดเลย <laughs> นอนก็ยังเล่นได้เนาะ โซ่นี่ก็ได้ ถ้าเขาเล่นอย่างนี้หนูเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะไม่มีควานอยู่ด้วย เขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะนี่ นิสัยเขาก็เปลี่ยน กองดินตรงนี้ยุบหมดแล้วนะคะนี่ ยุบหมดแล้ว ดูนะคะ ตั้งท่า เฮ้ย เฮ้ยนะ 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 น่ะ เอา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน งั้นแม่ไม่ให้กินนะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน เอาครับก่อนเร็วๆ ครับก่อน สวัสดีครับ เสียงหน่อย เสียงหน่อย เอาครับก่อน ครับก่อน ครับ บอ บอ งาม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  บอ งามงาม ขาน้ำ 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 หรือคิดว่าเฮ็ดท่านี้เดี๋ยวสิได้กินติเนาะ สวยๆ หล่อๆ เร็วๆ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ขานำ ขานำ ขา ขา งาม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  โอ้ย เฮ้ย ยกซ้ายยกขวาได้ค่ะ ถ้ามีของกิน ถ้าบ่มีของกินข่อยกะเป๋ อี อา ใส่ตูดก่อน ใส่ตูดก่อน อา ใส่ตูด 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 อา ใส่ตูด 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 เร็วๆ เร็วๆ บ่ได้กินแล้ว บ่ได้กินแล้ว ลักกี้มาเด้อ ลักกี้กินกล้วยเขาโลด ลักกี้เอ้ย ลักกินกล้วยเด้อ ลักกี้เอ้ย เลิศลักบ่ทำงาน อา ใส่ตูด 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 อา ใส่ตูด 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 อา ใส่ตูด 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 อา โบก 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 อา โบก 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 อา โบก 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 อา กวัก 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 เร็วๆ อา กวัก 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 อา กวัก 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 เร็วๆ เร็วๆ แม่บ่ให้กินนะ อา กวัก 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 โอ้ย สิไปได้ทิปหม่องใดแบบนี้ ขี้คร้านปานนี้ อา กวักก่อน อา กวัก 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 อา กวัก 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 เร็วๆ จะพาไปหาพี่แม่นะ เร็ว พี่แม่เป็นไข้แฮง กวัก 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 อา กวัก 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 บุ๋ย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ขานำ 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 ย่อ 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 ขาย่อ ย่อนำ ย่อดีๆ เฮ็ดท่าใดข่อยก็ได้กินเด้อค่ะนี่ เฮ้ย เฮ้ย กินมันทั้งหวีนี่ล่ะ โตเป็นบ่าวล่ะ ผู้บ่าวเลิศ ผู้บ่าวเลิศ หนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อ อันนี้หนุ่มหน้ามน ผมคนหล่อ เอา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ขอบคุณแม่ๆ นะคะ ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ช่องน้องเลิศลักษณ์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ และขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ สำหรับวิดีโอนี้หนูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ ร่ำรวยเงินทองทุกๆ ท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เอ้า สวัสดีครับ ครับ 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 ดีดี